สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอีกครั้งกับช่อง wani channel นะวันนี้เราจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราเล่นกิจกรรมอะไรกัน นี่ลูกทีมมาลูกทีมมา เกมจ้องหน้ากันนะนี่ผู้แพ้จะโดน น้ำหรือว่าแป้งนะเดี๋ยวคนชนะจะได้เลือกนะแล้วก็เป็นคนทาให้นะโอเคตอนนี้เราก็มาน้อยออกกันก่อนนะว่าใครได้เริ่มเล่นก่อนนะ
เนาะ
คนที่ออกก็คือชนะนะคนที่ไม่เหมือนเพื่อนคือชนะแล้วก็สองคนนี้ได้จ้องหน้ากันท่า เลยเอาหนึ่ง
เออน้อยเออ
เอาสองคนนี้เอาเป่ายิ่งฉุบกันเลยว่าใครแพ้ใครชนะเอ้ยไม่ใช่จ้องหน้ากันเลยแล้วนะ
เดี๋ยวเลยให้
นะ การในนี้เลย
ใครเล่นฟันก่อน
เอามือ ก็คือ ใครเลยป่ะ ก็คือกติกาก็คือจ้องหน้ากันใครที่ว่ามือสามารถทำท่าทางได้แต่ห้ามถูกเนื้อต้องตัวกันแต่ใครรอบใครเห็นฟันนะว่าหัวเราะก่อนคนนั้นคนแพ้เอาหนึ่งสองสามเริ่ม จ้องกันครับจ้องกันครับ ไอ้แบงค์มึงเหลาฟันแล้วแล้ว
ไม่ดึงกันหรอก
นะรอบนี้อย่าให้เห็นฟันเลยนะเอาจ้องหน้ากันเอาเริ่ม ใกล้ๆกันได้นะแต่ห้ามแตะกัน
Yes! Yes!
เลือกอะไรเลือกอะไรระหว่างน้ำกับแป้งเลือกอะไร
แป้ง
เอาแป้งทาเลย
สัตว์เมงเลย ในเวลาแก้แค้น
เอาเอามาไปออกต่อวันไหนคู่ไหนต่อเอา
มา โอ้ย
ชนะอีกแล้ว เอาสองคนนี้ต่อเร็ว
มาไปดิ
เอา ไปดินเอา หนึ่งสองสามเริ่ม นี่ยกเลยยกนี่ยก จุ๊บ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  มันหลอ มันหลอ มันหลอแล้วแพ้แล้ว เอาประเด็น เอาเลยเอาเลยเอาน้ำมาแป้งแป้ง
เวียนเลย
เฮ้ยเอา เอา เอ้ย เดินหน้าเดินหน้าเดิน เดินหน้าเดินหน้า
ทุกคน
เอา
โอเค
มาหนึ่งมาเอาไป
สอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เย้ เย้ ไปดิเอาไว้นะ
มา
Amazing พร้อมไหมครับ
เอา
ตอนนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งสองเริ่ม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมครับ
ไม่เน้น
หนึ่งสองสามเริ่ม กูตลกอีกแล้วดูว่าแล้วสองคนนี้แบบโอ้โหจิ้มกันมาก ดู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 ใครก็ ไม่มีใครยอมใครครับจังหวะนี้ ไปดิ
ต้องจ้องตา
ห้ามมองอย่างอื่นนะครับห้ามมองอย่างอื่น โอ้จะแข่งกันไปอีกนานไหมนะ จบแล้วครับจบแล้ว อินฟันเลี้ยว
อืม
จบแล้วเรื่องอะไรครับเอาจานที่นักปริน
น้ำเยอะเลย เอาแล้วแต่ไงเลือกน้ำก็ได้เลือกไม่ได้
ก็อย่างนึง
อย่า
เจ็ดปุ้ง
มา
มา น้อยออก มา
มา
Let's go.
ห้ามมองไปทางอื่นนะตาต้องจ้องคู่ต่อสู้อย่างเดียวนะหนึ่งสอง
มาเลย
ตื่นยัง ให้ตะโกนมั่งตะโกนมั่ง
เอามา
จุบน้ำจุบน้ำจุบน้ำ
ไม่เลือกแล้วเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ซ้ำไป คุณไม่เคยได้กินใครกินเลยนะครับ
เอามาเอาไปเอาไปเอา
มา น้อยออก
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ทำไมกูได้เล่นตลอดเลยวะ Let's go
เฟิร์ฟันออกฟันออก
บ้า
ไม่ได้ไม่เฟิร์ไม่ได้แล้วเฟิร์ไม่ได้แล้วจัด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คุณกรรมการขี้โกงกรรมการขี้โกง
ไม่ ได้เอา ไม่โกงนะไม่โกงนะไม่มีการโกงนะ
ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะ
เอา ต่อ
มาน้อยออกเอาไม่ใช่เอาใหม่เอาน้อยออก
เอ้ย
น้อยออก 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 มากมึงเราจะ
มึงเล่นดีๆวะ
กูจะซับ น้ำให้หนักเลยครับทุกคน Let's
มา
มันร้อนแล้วมันร้อนแล้ว
แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวพอแล้วห้ามล้อฟันห้ามล้อฟันมาเอานี่เรื่องน้ำเรื่องน้ำมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เออทุกคน มา
เรื่องน้ำ ไม่ต้อง
ช่วยด้วยทุกคนผมกำลังแกทุกคน
อยู่เลยอยู่เลย
เอ้ยกินโจกินโจ โจโจ
ไอ้ยาวใช่ไหมมา
ฮัลโหล
มา
ไม่ เตรียมตัวแป๊บโอ้ ทุกคน โดนรังแก ไม่ยุติธรรมเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาอย่าเช็ดเลยเอาไม้มาใส่มาเลยห้ามเช็ดห้ามเช็ดแหละมา
ห้ามเจ็ดห้ามเจ็ด
เอา อย่า เอามา
ห้ามเจ็ดห้ามเจ็ด
เอา อย่าเช็ดมา เอารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
มา
เอาคนนี้รอบสุดท้ายเอาหนึ่ง
ไม่เราจะตายมีเลย
อีกรอบหนึ่ง
1 2 3 1 2 3กูสดชื่นวันนี้กูหัวเราะแน่นอน
มันละมันละมันละ
แอปเปิ้ล
มันละมันละ มันละ
มิดมา
แหวเลย
มิดมา
มาเรายิงไปเลยมาเลย
โอ้ยทุกคน มา มา เอา
หนึ่ง สอง สาม โอเค
จัดเลยเดี๋ยว
ได้แล้ว โอเคมาได้เลยเอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็ ท่านผู้ชมก็คงรู้นะว่าสภาพใครนะโดนหนักกว่าเพื่อนนะอ๋อดูแต่ละคนนะ มันงอกนะงอกนะ ก็โอเคนะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
wani channel ด้วยนะครับ
โอเควันนี้เราก็ขอลาไปก่อน <laughs> ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
จะเหลือ ช่วยด้วย
เอาเช็ดพื้นก่อนไปเช็ดหน้า เอาเช็ดพื้นแล้วเช็ดพื้นแล้วก็ไปเช็ดหน้าให้
อะไรกันครับเนี่ยเอามาเช็ดหน้าเช็ดหน้า
โอเคโอเค